สบายดี สวัสดี สบายดีสุขุสุคน พบพ้อกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง เอากุญแจก่อน นาดริมป่าช้า งัวควายไปกินเนี่ยแค่งัวควายเฮานะ อืมสุกละเขามาคำนี่ ไว้วี่กิไว้วี่ ไว้วี่ขอบแล้วเกี่ยวได้ไม่ใหญ่ปะ เกี่ยวแล่นไปบ่บาบเลยเนี่ยโอ้ยจะเป็นบาง งัวควายเจ้าของบ่กินนี่เนาะ เพิ่นมาเป่ง เคยมีน้ำอยู่เนาะ แต่สิเกี่ยวทุ่งทึ่งก่อนนะพี่น้อง พออาศัยอยากผูกงัวผูกควายเนาะ <coughs> หน้าบักคำนี่ยัง แต่จะเพิ่งบ่ได้ดอกมืดผ้ามืดพ้นอยู่ พายุก็เข้าตลอด จนตกใจก็นึกว่าผีหลอก เกี่ยวไปไปเห็นงาตาล แต่ว่าห่มร้ายได้นะบักคำนี่ หน้าน้องต้น เออบ่ร้ายก็งามส่ำนี่ก็ยังไข่อยู่เลย เขาเพราะว่า เว้ยตัวนี้ปัญหาก็เอาออก อืมเหลือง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  งามอยู่ทาง สิได้บอกผู้เจ้ามาลงมาเปล่งน้ำอยู่เลย น้ำมันบ่ไหล จุ่มดำก่อนนี่ไข่แน่พี่น้องงาม บ่ไหลซ้ำบ่นี่ เออซุมนี้เหลืองแฮง พอดำก่อนสิบไร่เนาะ เหลืองแฮงอะลิ อะน้ำหน้าประมา หลุดมา ขาวขาวเพิ่นบ่คืองามแท้ บ่ได้มีหญ้า ฮะตัวนี้มันกระจอกใส่กัน ฮอดบ่ไหลซะ เพิ่นเป่งไม่ใช่ มันคือบ่ไหล มีคนใส่เบ็ดอยู่บ่ อื้อ ข้าวยังคืองามแท้ ไคแต่บ่มีหญ้าทางลุ่มแต่ว่า อยากอัน อยากบางพี่น้อง มันอยากบาง มีแต่กกเสือก ต้องขอบใจ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะ ถ้าเพิ่นบ่เบิ่งคลิปเราก็ คือสิบ่ได้ นาทุ่งนี้เนาะ ไปให้ลูกชาย โอ๊ยไม้หลอนมาแต่ไสนะ คันซ้ำทั้งลุ่มมันก็สิไคอยู่พี่น้อง คือว่าแหละเนาะมันก็ งาม บ่ส่ำกัน มันก็บ่เสมอไปดอกเนาะพี่น้องเนาะ สิมันงามส่ำกันคู่ไร่มันก็ เป็นไปบ่ได้ บ่อยากมีหญ้าแถวคันก็คือบ่มีหญ้าเนาะ พู้นน้องแคนก็รีวิวทางเทิง โอ้ยหมอผู้เป่งก็เป่งไปทั่วทีปเนาะ เป่งสิหน้าผู้นั้นผู้นี้สิเป่งใส่หน้าผู้เดียวก็บ่ ไปบ่ได้นะ เกี่ยวพี่ พู้ อยู่กลางทุ่งนี่ก็สุกข้าวเขาเจ้าน่ะ ติดทางนี้ก็สิเป็นนาเจ๊สายแดก สาจนเบิดทุกอย่าง <laughs> ห่วย เฮ้อ ฮะ ผูกแขนไผ มื้อนี้บ่ ผูกมื้อใด เขาว่าผูกมื้อนี้บ่ แน่ นี่แหละจึงโทรถามเขา ฮะ อุ๊ย ตกใจเด้ก็นึกว่างู อู้สุกแล้วนี่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนอันนี้ป้าลุง เก็บข้าวก่อน เกี่ยวทำสิม่วนนะแปลว่าว่าเล่น พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่ว่าใบวีมันมันขอบว่าซั่นเด้พี่น้อง นี่ใบวีมันขอบเด้นี่ใบวีมันเพิ่นเอิ้นผู้เฒ่าเพิ่นว่า เกี่ยวได้แล้วว่าเขานะ ก็งามส่ำ นี่แหละ ทำปลาดำถิ่มเนาะ ดำแล้วก็บ่ได้มาหัวสอกหัวซา เฮิงๆลงมาเทื่อหนึ่ง อืมแต่นั้นก็มืดฟ้ามืดฝนมาเลย ไม้ก็ตัดขึ้นบ่ได้วัน เกี่ยวก็แล้วแล้วให้ตัดขึ้นว่ะ เจ้ายืนเฮ็ดหยังอันนี้ไอ้แคน เจ้ายืนเฮ็ดหยัง
เอาที่เราคิด
ป้าคนนะคะ โจรมาเลี้ยงงัว มาแวะพี่หลอมึงเด้อแวะ เมื่อได้ข่อย ป้าลูกชายอยู่นำพ่อ อึ๊บ ไปเมื่อแหละป้าลุง อยู่ดีมีแฮง ได้เงินได้คำ <laughs> สิมาปลุกตูบน้อยเมียน ไว้ให้คนมาเลี้ยงงัวอยู่ น้อยแค่น ปลุกตูบบังได้วะ แต่ตอนนี้ อ้ากบ อืมสองโตเพิ่นนอนเล่นนี่นี่ กระโดดลงน้ำตัวมโลด โอ้ยน้ำเย็นแท้ เขาเจ้าดุดหนอง <laughs> ดุดดุดหนองจกหนองตื้นๆนั่นดอก ยองอยู่ แต่ว่าแต่เขาเจ้าเป็นหน้าเขาเจ้า อยากเอาป่าออก ให้มันแปลนเนาะเลี้ยว เลี้ยวมามันก็เห็นเขาเห็นไฮ่นา ไฮ่ฟ้ามืดคืออยู่ บ่ได้เฮ็ดนะก็ได้ให้เติม ไปป้าลุงมาฮอดนี่ก็สิได้ลาแล้วเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อไปแล้วสบายดี ไฟแคน